สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะ ช่อง Mama_F วันนี้เราพบกันในเช้าวันที่ 4 มกราคม 2566 พบกันในตะลุยตลาด EP ที่ 6 นะคะ เรามาดูราคาผักเช้าวันนี้กันเลยค่ะว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไปเท่าไหร่บ้าง เริ่มที่ผักกาดลุยก็ยัง 30 บาทเท่าเดิมนะคะ ก่อนสิ้นปีหรือช่วงปีใหม่ก็ 30 อันนี้มันเป็นผักกาดลุยจีนนะคะ ชะอมก็ยังแพงอยู่ค่ะกำละ 50 บาทค่ะ ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 50 บาท ดอกกะหล่ำ 35 บาท ต้นหอมสวยเบอร์นี้กิโลกรัมละ 80 บาท ผักกาดหอมแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันนะคะ พริก 65 บาท พริกแดง พริกเขียว 50 บาท อันนี้มะระขี้นกนะคะกิโลกรัมละ 35 บาท มะเขือม่วง 40 บาท แตงกวานี่จะ 30 บาท มะเขือ 30 บาท อันนี้เบอร์สวยนะคะ แล้วก็น้ำเต้า ไชเท้าสวย 20 บาทค่ะ ผักบุ้งไทยกำละ 8 บาท บวบหอม 25 บาท ผักชีกิโลกรัมละ 110 บาท กะหล่ำอันนี้เป็นกะหล่ำไทยนะคะ แล้วก็ราคาผักเป็นถุงค่ะ ผักบุ้งไทย 140 มะเขือ 250 อันนี้ตั้งโอนะคะ แล้วก็พริกแดงนี้เป็นเบอร์รองค่ะ ผักชีจีนกิโลกรัมละ 100 หอมอินโด กระเทียมจีน โหระพากิโลกรัมละ 40 บาท อันนี้เป็นพุทราน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าอันนี้ลูกอ่อนๆมากเลยค่ะ กิโลกรัมละ 25 บาท ไชเท้าราคาก็จะต่างกันนะคะ แต่ละร้าน ข้าวโพดอ่อนเป็นถุงค่ะ อันนี้ดอกแครนะคะ ถั่วร้านนี้ 25 บาทค่ะ หัวหอมใหญ่อันนี้ 30 บาท อันนี้เป็นหอมยำค่ะ มันฝรั่ง กระชาย 40 บาท อันนี้เป็นคะน้ายอดนะคะ กิโลกรัมละ 30 บาท อันนี้เป็นถั่วแขกค่ะ ถั่วแขกเบอร์รอง กิโลกรัมละ 30 บาท มะระขี้นก อันนี้ผักโขมนะคะ ผักโขมกิโลกรัมละ20 บาท โหระพาร้านนี้ถูกลงมาค่ะ 35 บาท กวางตุ้งกิโลกรัมละ15 บาท ผักโขม15 บาท อันนี้เป็นคะน้ายอดนะคะ อันนี้คะน้าต้นกิโลกรัมละ30 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ35 บาท เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางจะแพงในหน้าหนาวนะคะ อันนี้ถั่วลันเตาค่ะ ผักบางอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามฤดู เพราะอย่างเห็ดนี่ฤดูหนาวนี่ก็จะไม่ออก ไม่ค่อยได้ผลผลิตนะคะ อันนี้แพงแพงมากเลยค่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ แตงร้านร้านนี้กิโลกรัมละ20 บาท แต่เบอร์สวยนะคะ อันนี้ผักชีเป็นผักชีไทยกิโลกรัมละ100ผักชีไทยนี่จะหอมนะคะ หอมมีกลิ่นหอมมากทั้งรากทั้งใบ แตงกวานี่ราคาจะเท่ากันแทบทุกร้านเลยนะคะ กิโลกรัมละ30อันนี้พริกเบอร์สวยนะคะ กิโลกรัมละ70พริกเขียว55อันนี้พริกสวนค่ะ พริกสวนเชียงใหม่90 บาท ร้านนี้เป็นมะเขือเทศยังไม่สุกนะคะ กิโลกรัมละ25 บาท เราก็ต้องเดินดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่าจะเอาร้านไหน ร้านไหนคุ้มที่สุดนะคะ เดินไปก่อนรอบหนึ่ง อันนี้มะเขือเทศท้อ35 บาท อันนี้พริกสวนเด็ดแล้วนะคะ250ถ้ายังไม่เด็ดก้านนี่180ค่ะ แครอทกิโลกรัมละ25กระเทียมไทยค่ะ ร้านนี้แตงร้านกิโลกรัมละ15 บาท อันนี้พริกเม็ดใหญ่ค่ะ ผักชีร้านนี้กิโลกรัมละ50 บาท เรามาดูกัน อ๋อ ไม่มีรากค่ะ เป็นผักชีไม่มีราก ผักกาดลุย อันนี้ผักชีลาวกิโลกรัมละ40 บาท ตั้งโอ50 บาท สะระแหน่120 บาท มะนาวใบละ5 บาท สะระแหน่ผักชีลาวเห็นมีคนขอให้ถ่ายให้ดูเลยต้องเดินหาให้หน่อยค่ะ อันนี้ใบแมงลัก
แล้วเพิ่มมีพร้อมยัง
ผักชีฝรั่ง
อะ
มะนาวแพงนะคะ ช่วงนี้มะนาว ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ